วันนี้เราก็จะมาต้มใบกระท่อมกันนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพนะครับ ใบกระท่อมวันนี้ที่เราต้มนะครับ เราจะใช้ใบกระท่อมประมาณ 1 ขีดนะครับ หรือประมาณ 15-20 ใบนะครับ เราก็เอาก้านออกนะครับ แล้วก็เรามาฉีกแบบนี้นะครับ นี่ขยำขยี้ฉีกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เอามาซักผ้านะครับซัก จากนั้นเราก็ตั้งน้ำนะครับ น้ำเนี่ยเราใช้ประมาณ 2,000 ml นะครับ 2,000 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เทใบกระท่อมลงไปเลยแบบนี้นะครับ ต้มจนเดือด ไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบเตยนะครับ เพื่อความหอมนะ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ คนนิดหนึ่งนะครับ จนกระทั่งใบกระท่อมออกสีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตักให้ดู นี่นะครับ แบบนี้เลย คนมาฟึบนี่นะครับ แน่น้ำกระท่อม เอ้ยไม่ใช่ ใบกระท่อมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เทใส่ผ้าขาวบางนะครับ เพื่อกรองเอาใบกระท่อมออกนะครับ ยกออกไปครับ โอ้โห สีเหลืองเชียวเนาะ น่าทานนะครับ นี่ดูซะก่อนดูดีน่าดู น่ากินจริงๆ จากนั้นเราก็ผสมนะครับ ใส่น้ำผึ้งนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ตามสูตรของไข่ของมันเนาะ จากนั้นเราก็เทใส่แก้วตวงแล้วก็ผสมให้ ใส่น้ำมะนาวลงไปคนจึงจึงจึงเทใส่แก้วครับ ฟราบฟราบ
ตอนนี้เราก็ได้น้ำกระท่อมมาแล้วนะครับ ใส่น้ำผึ้งมะนาว และที่สำคัญนะครับ เราใส่ใบเตยเข้าไปด้วยนะทำให้หอมใบเตย <laughs> โอ้โหน่ากิน เอาละเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะว่ามันรสชาติมันเป็นอย่างไร วัยรุ่นหลาย ๆ คนเนี่ยเวลากินสมุนไพรอ่ะจะบอกว่าเอ้ยเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ เราต้องยอมรับว่าสมุนไพรเนี่ยมันก็จะมีอะไรอะสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะมันจะอยู่ในตัวมันโดยเฉพาะเรื่องของความเฟื่อนเฟื่อนนิดๆนะครับก็จะมีความเฟื่อน ตอนนี้ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูแล้วจะบอกให้ว่ามันเป็นยังไง แล้วคนที่จะมาลองที่กลางนาคอฟฟี่เคิร์มเนี่ย จะกินดีไม่กินดีนะครับ จะบอกให้นะ แน่นอนเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำผึ้งแท้นะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวนะครับ พอเรากลืนไปอ่ะมันจะรู้สึกมียางอยู่ด้านในอ่ะตรงลำคอครับ ที่สำคัญนะครับ ไอ้น้ำกระท่อมเนี่ย แล้วใส่ใบเตยเข้าไปอีกเนี่ย มันช่วยลดความดันเบาหวานไขมัน โอ้ยประโยชน์ล้วนๆนะครับ ไปดีกว่า ไปแล้วอย่าลืมมากลางนาคอฟฟี่เคิร์ม ไปแล้ว